คลิปนี้ intro นานหน่อยนะคะทุกคน เนื่องจากเราชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็เลยแบบอาจจะนานนิดนึงนะ <laughs> เออ นั่นแหละบ้านหลังนี้นะ เป็นบ้านที่แบบ คือเราชอบตรงที่ว่าบันไดมันไม่ได้อยู่ในตัวบ้าน นึกออกไหม บันไดมันอยู่ข้างบ้าน มันอยู่นอกบ้านนะคะ เหมือนแบบ คือตอนสร้างบ้านหลังเนี้ย มินนึกถึงบ้านตามต่างจังหวัดนะคะ แบบเวลาเรากลับต่างจังหวัดใช่ไหม แล้วมองดูข้างทาง ก็จะเจอบ้านนะคะ แล้วก็จะแบบจะเห็นบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นบันไดอยู่ตัว อยู่ข้างบ้าน คือไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนั่นแหละ เออ นั่นแหละ ก็เลยแบบเราเห็นแล้วเราชอบนะ แล้วช่วงนี้ คืออากาศช่วงนี้มันร้อนใช่ไหม แล้วเราก็นึกถึงบ้านแบบนั้น ซึ่งมันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลย กลับเข้ามาในส่วนของการสร้างบ้านต่อนะคะ สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นคือเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ถามว่าทำไมมินสร้างห้องครัวก่อน เพราะว่ามินจะเอาห้องครัวเนี่ยเป็นห้องหลักนะคะ คือหมายความว่าอย่างไง คือขนาดห้องครัวเนี่ยเป็นขนาดที่กำหนดขนาดของบ้านนะคะ ก็แบบ แล้วเราได้ห้องครัวขนาดนี้แล้วขนาดบ้านก็จะตามมานั่นเองนะคะ นี่ทุกคนเห็นอะไรไหม ห้องครัวเราใช้ของใหม่เกือบหมดเลยนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์อันใหม่ หน้าต่างอันใหม่ กำแพงอันใหม่ แล้วเดี๋ยวพื้นก็จะตามมานะคะ คือแบบ The Sims Update ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีใช่ไหม ของใหม่ ไอเทมใหม่ เครื่องแต่งกายอะไรใหม่ อัพเข้ามาเต็มเลยนะคะ มินเลยก็กะว่าจะเอามาใช้ในคลิปนี้ด้วยนั่นเองค่ะ มันก็จะแบบไม่ได้ดูเขาเรียกว่าอะไร ชนบท เป็นบ้านที่ชนบทเกินไปนะ ก็จะมีความ modern ของหน้าต่างผสมอยู่แล้วนี่เห็นไหม หน้าต่างตรงซิงค์คือชอบมาก คือแบบถ้ามันเปิดได้คือมันดีมากเลยนะคะ นี่คือเหตุผลที่มินสร้างห้องครัวก่อนใช่ไหม ก็มีส่วนนิดนึงนะคะ แล้วถ้าถามว่าเอาอะไรมากำหนดขนาดห้องครัวก็ ก็หน้าต่างและซิงค์ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ โอเค โอเค กลับเข้าเรื่องก่อน นั่นแหละเราก็เลยแบบ คือเราชอบโซนนี้มากเลยนะคะ เราก็เลยสามารถที่จะกำหนดขนาดห้องครัวได้นั่นเอง เพราะมาจากหน้าต่างและซิงค์ตรงนี้ เออ มันใช่ไหม The Sims สี่ เนี่ยเขามีอีเวนต์นะคะ ให้เราเข้าไปทำภารกิจเพื่อปลดล็อกของนะคะ แล้วมินก็เข้าไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอของวินานะคะ และนี่ที่ทุกคนเห็นกล่องนมอ่ะ ก็มาจากการปลดล็อกของเหมือนกันค่ะ ของที่ปลดล็อกได้อ่ะ ส่วนใหญ่ก็เอามาใส่ในบ้านหลังนี้เหมือนกันนะคะ คือจะบอกว่ามันคือดี มันสวย มันจึ้งมาก ก็จะมีพวกเครื่องแต่งกายนะ เครื่องแต่งกายก็สวยเหมือนกันนะ เข้ามาเยอะเหมือนกัน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เพิ่มเข้ามาเหมือนกันเลย ผนังเนี่ยเราจะใช้เป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คืออิฐนะคะ สีแบบสีสวยมาก อิฐเขาอัพสีมาสวยมาก แล้วก็เลยใช้สีเขียวนะคะ ส่วนพื้นนะคะ มินได้มาจากการปลดล็อกไอเทมนะ จากอีเวนต์นะ ก็จะมีทั้งพื้นไม้และพื้นกระเบื้องนะคะ คือสองพื้นนี้จะมาพร้อมกันนะ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะใช้พื้นทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วก็นี่ห้องครัวนะ มินก็จะใส่ต้นไม้เยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็นห้องที่แบบห้องที่เราชอบ เป็นห้องในฝัน ห้องครัวในฝันเหมือนกันนะคะ ก็จะใส่ไปม่านต้นไม้ก็จะใส่เยอะเหมือนกัน แล้วก็ไฟมินอยากได้ไฟโทนสีอุ่น โทนสีส้มนะคะ ก็เลยเลือกใช้ตัวไฟกลมตัวนี้นะของตัวเดิม แล้วก็ไฟอันใหม่เนี่ยเขาก็มีอัปเดตเหมือนกัน แล้วนี่โทรศัพท์ที่ได้จากการปลดล็อกของสวยมาก สีอะสีของใหม่นะ ทั้งจากการปลดล็อกและเพิ่มเข้ามานะคะ คือสีสดใสมาก แล้วของก็น่ารักมากนะคะ แล้วเนี่ยตั้งแต่พูดมามีพูดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ไม่กี่ครั้งเอง ไม่รู้ไปอัดอั้นมาจากไหนนะ คือของมันน่ารักจนอยากแบบอยากจะพูดนะคะ โอเคนะก็ทนฟังไปก่อนนะ เพราะอาจจะพูดทั้งคลิป มาเสร็จแล้วห้องครัวนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะมีเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำในตัว แล้วก็โซนห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนี้เนี่ยมินจะใช้นี่พื้นอันใหม่ที่ได้จากการปลดล็อกของนะคะ เป็นแบบลาย ลายม้วนปะ มันงงงวยวงเวยมันเป็นแบบ เออ เป็นเส้นวงกลมค่อยๆม้วนเข้ามานะ มินว่าแบบนี้ก็เหมาะกับการเป็นเพดานพื้นเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นแบบกระเบื้องแล้วลายแบบนี้เป็นเพดานก็สวยนะ ห้องน้ำเนี่ยมินจะแบ่งแยกนะคะ เป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะ โซนที่กำลังสร้างอยู่เนี่ย โซนเปียก โซนอ๋อลิ้นพันหมดแล้ว โซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ ใช้กระเบื้องอันใหม่ที่เพิ่งได้จากการปลดล็อกของนะ เป็นสีเขียวนะ สีเขียวก็สวย แล้วก็กำแพงนะคะ ผนังกำแพงเนี่ยใช้เป็นอิฐอันใหม่เหมือนกัน แต่ว่าคนละสี แล้วก็ตรงนี้นะ มินมองว่าโซนอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือเนี่ย มันดูอึดอัดไปหน่อย ก็เลยเพิ่มกระจกเต็มบานนะคะ โดยที่เราไม่สนใจว่า คนจะเห็นเราอาบน้ำไหม คนจะเห็นเราทำอะไรในห้องน้ำหรือเปล่า ปล่อยไปค่ะ นี่เขตบ้านเราไม่มีใครมาสนใจอะไรอยู่แล้ว แต่ในชีวิตจริงเนี่ย ก็ไม่ควรสร้างบ้านที่มีห้องน้ำแล้วมีหน้าต่างแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าในเกมกับในชีวิตจริงมันต่างกันนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ย มินเนี่ยจะเอาเป็น shower กับอ่างด้วยกันนะ เพราะว่า เราสร้างบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าอะไร วางอ่างกับวางฝักบัวด้วยกันนะ คือจะเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช่ไหม เราก็เลยแบบ มินก็เลยเลือกที่จะวางทั้งสองแบบนะ คือเลือกได้เลยว่าจะอ่าง shower หรืออ่างอาบนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีตะกร้าเล็กๆน้อยๆนะ ไว้ตกแต่งนั่นเอง แล้วก็ของเนี่ย คลิปนี้ no ซี ซี นะคะ ไม่มี ซี ซี โซนเปียกมีต้นไม้แล้ว โซนแห้งก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเลือกเป็นกระถางอันเล็กนะ แล้วก็วางบนเก้าอี้ เสร็จแล้วก็ปิดเพดานด้วยนะคะ ให้มันแบบมีเลือกเพดานที่มันตรงกับสีพื้นนะ แล้วก็โซนเปียกเนี่ยวางเพดานไม่ได้ คือมันขึ้นแหละว่าวางได้แต่มันไม่ติดไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็ ขยายห้องนิดหน่อยนะคะ คือ ห้องเนี่ยห้องน้ำเนี่ยขนาดเท่าเดิมนะ แค่ขยายกระเถิบออกไป แล้วก็เพื่อให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยกว้างขึ้นนะคะ คือตอนแรกมันรู้สึกมันแคบใช่ไหม แล้วนี่หน้าต่างอันใหม่แต่ว่าจะเป็นแบบแนวยาวนะคะ คือหน้าต่างอันใหม่เนี่ยแบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เพิ่มเข้ามาแค่ความสูงผนังระดับเตี้ยสุดนะคะ ส่วนประตูเนี่ยเพิ่ม ถ้าจะไม่ผิดนะ เพิ่มผนังถึงแค่ผนังระดับสองก็มินอยากได้บ้านที่มีระเบียงอยู่ชั้นสองนะคะ ถึงจะเป็นระเบียงแคบๆระเบียงเล็กๆก็จะเอาเหมือนกันนะ ที่เคยเห็นนะก็บ้านต่างจังหวัดก็จะมีระเบียงใช่ไหม ลมก็จะเข้าแล้วก็แบบ ฟีลดีมากนั่งทำงานไปลมพัดเข้ามา แต่ถ้าช่วงไหนแดดร้อนเนี่ยหน้าไหม้แน่นอนค่ะ กันแดดเข้าด่วน แล้วก็สีของหลังคาลวดลายของหลังคาเนี่ยมินเลือกใช้อันนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำให้บ้านเนี่ยมันดูน่ารักขึ้น มันไม่ดูแข็งจนเกินไปนะ ให้มันดูอ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็ เออนี่ไง ประตูอันใหม่นะ เป็นความสูงระดับสอง แต่ว่ามินใช้ระดับหนึ่งนะคะ เป็นประตูบานเลื่อนอันเล็กนะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องรับแขกไปในตัวนะคะ จะติดอยู่กับห้องครัวเลย เป็นห้องเล็กๆนะ แล้วทีวีก็ไม่ได้ใช้อันเดิมแล้ว เพราะว่ามันไม่เข้ากับบ้านแน่นอนค่ะ ทีวีอันใหญ่แบบนั้น แล้วก็ดูดีหรูๆแบบนั้น ก็จะเลือกเป็นทีวีตั้งโต๊ะอันไซส์กลางนะคะ ดูเข้ากับบ้าน แล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรวิทยุด้วยนะ โซนด้านข้างนะมินเห็นว่ามันลงล็อกพอดีนะคะ ก็เลยวางเป็นโต๊ะ แล้วก็วางของเล็กๆน่ารักนะ แล้วก็มีตัวแขวนโค้ทด้วยนะคะ เข้ามาถึงก็แขวนได้เลย บ้านหลังนี้นะ ถ้าสังเกตเห็นก็จะใช้โทนสีอ่อนเกือบหมดเลยนะคะ อ่ะ ยังไม่เสร็จจากห้องครัวมาเติมมีดต่อ เห็นแล้วมันแบบ เราอยากใส่พวกของน่ารักน่ารักไว้เยอะๆ ถ้าเจอก็จะพยายามใส่นะคะ กลับมาต่อที่ห้องนี้ต่อ บ้านเนี่ย ก็จะเน้นเป็นแนวสีอ่อนนะ ผนังด้านในเนี่ย ทั้งด้านนอกด้านในโซนตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยที่ไม่ใช่โซนครัว มินใช้เป็นไม้สีขาวนะคะ บ้านที่มินเห็นตามต่างจังหวัดเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ไม้เข้มใช่ไหม แต่ว่าบ้านหลังนี้ที่มินสร้างนะคะ มินเลือกใช้ไม้สีขาวนะ มินแบบคือเอามาผสมกันบ้านที่เราเห็นที่เราชอบกับที่เราต้องการนะ ก็มาผสมกันจนได้เป็นแบบนี้นะคะ สร้างมาแล้วก็มีต่อมาบ้านหลังนี้นะ นั่นก็คือโซน โซน โซนอะไรอะ อ๋อ โซนเปิดเข้ามาแล้วเจอตู้วางของ ไม่เรียกอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าอธิบายไม่ถูก มันเหมือนแบบเป็นโซนรับแขกนะคะ คือเป็นโซนที่เราเข้ามาเราจะวางของพวกกระเป๋าตังค์ พวกของที่เราพกติดตัวแล้วมาวางนะ เออ อย่างเงี้ยแหละ ก็จะใช้มาใช้มา เอามาใช้กับบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นสี เป็นเฟอร์นิเจอร์ การจัดวางต่างๆนะคะ มินเนี่ยเลือกใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์สีอ่อนนะบ้านหลังนี้ ก็ของที่มินจะเอามาใช้นะคะ เป็นโทรศัพท์ที่ปลดล็อกจากอีเวนต์ สีสวยมาก พอมาเปลี่ยนสีอะสวยจริงๆ texture สวย เคยทำไหม บ้านเนี่ย ส่วนใหญ่บางบ้านเนี่ย เขาก็จะมีโทรศัพท์สองอันใช่ไหมที่เป็นแบบนี้ ของมินก็เหมือนกันค่ะ เวลาผู้ใหญ่เขาคุยกันนะ อีกอันนึงอะ คือโทรศัพท์มันจะเชื่อมกันใช่ไหม เวลาคนคุยกันน่ะ ถ้าเราแบบยกมาแนบหูเราก็จะยินได้ยินเขาคุยกันใช่ไหม แล้วก็แบบสามารถแอบฟังพวกผู้ใหญ่คุยกันได้นะคะ คือแบบร้ายไหม ร้ายมาก แต่รู้นะว่าเกิดทำโทรศัพท์แบบนี้เนี่ย ทุกคนต้องเคยทำแบบนั้นแน่แน่นอนค่ะ ซึ่งมินก็ทำเหมือนกัน แล้วเวลาจะวางหูนะคะ ก็ต้องค่อยๆวางนะ เพราะว่าถ้าวางแรงเนี่ย มีสิทธิ์ที่อีกฝั่งจะรู้แน่นอน เพราะมันจะมีเสียงก็ เสียงแบบเสียงเหมือนคนวางโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้นะคะ มินจะวางระแนงจากดีบักนะ มาทำเป็นโซนกั้นเอาไว้นะคะ ตอนแรกก็กะจะไม่วางแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะ นี่ กรอบรูปที่มากับอันใหม่คือเขามีแบบกิมมิคเล็กๆนะคะ ตรงที่ว่ารูปเนี่ยจะเป็นรูปตาม map ต่างๆใน The Sims นะ ที่เห็นสังเกตเห็นนะ จะเป็นพวก map ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ กลับมาต่อกันที่เรื่องระแนงนะคะ ไม่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้วางระแนงเนี่ย มันดูห้องมันดูไม่ได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะ เออ ก็เลยเลือกที่จะวางระแนงนะคะ แล้วก็ติดกรอบรูปเล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้จะวางเป็นม่านนะ มันคือม่านมูลี่ใช่ไหม เออ แล้วก็ติดพวกต้นไม้ที่ติดผนังนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยมีจะเอาป้อมสองป้อมเนี่ย ป้อมเล็กป้อมใหญ่เนี่ยมาวางไว้นะ ไม่รู้สึกว่าป้อมแบบเนี้ยเข้ากับบ้านดีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วชั้นแรกต่อที่ชั้นสอง ชั้นสองเนี่ย หน้าต่างอันใหม่นะคะ หน้าต่างบานใหม่ แต่ว่าจะเป็นทรงที่แบบความสูงเนี่ยไม่ได้สูงเท่ากับบานชั้นล่าง แล้วก็จะความกว้างเนี่ยจะกว้างกว่า ชั้นสองแบ่งเป็นโซนสองโซนนะคะ โซนห้องทำงานกับโซนห้องนอน แล้วก็เอา เออเอาโน้ตบุ๊กไปวางไว้ห้องครัวให้มันแบบดูมีกิมมิคแบบคนนั่งทำงานในห้องครัว โน้ตบุ๊กเนี่ยต้องมากับห้องครัว มันเป็นภาพที่ติดตาไปแล้วแบบนั่งทำงานในห้องครัว ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็โต๊ะเนี่ยวางของไม่เยอะนะ แล้วก็เป็นม่านนะคะ ม่านใช้อันเดียวเลย แล้วก็อยากแต่งไฟนะคะ คือถ้าวางม่านสามอันกับหน้าต่างสามบานไปเนี่ยมันรู้สึกว่าห้องมันดูอึดอัดนะคะ คือด้วยห้องเนี่ยมันเล็กใช่ไหม แล้วถ้าวางปิดไปเนี่ยมันจะแบบ อึดอัดมากเลย แล้วก็ไฟกับประตูนะคะ ก็จะเป็นของเซตใหม่ที่เข้ามานะ ไฟเนี่ยไม่รู้สึกว่าสีไม่ค่อยสว่างเลย ก็ ก็จะติดเป็นหน้าต่างเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างแล้วก็ ม่านม่านใบไม้ติดทั้งหลังจริงๆ นี่คือผ่อนแล้วนะ อยากติดมากกว่านี้แต่รู้สึกว่ามันจะเยอะจนมันเอียน จนมันเลี่ยนนะคะ แล้วก็ติดเป็นอย่างอื่นไปแทนนะ โซนนี้เนี่ยมินอยากได้บอร์ดที่แบบไว้แปะ แปะแบบเราไปสถานที่นี้มาก็จะแปะใช่ไหมแต่ไม่เจอนะคะ ก็เลยเอาเป็นบอร์ดสำเร็จมานะ มินจำได้ว่ามันมีแต่หาไม่เจอนะคะ ของมันเยอะ พื้นกับเพดานเนี่ยใช้เหมือนชั้นล่างเลยนะคะ เน้นสีอ่อนนะ แต่ว่าจะไปหนักตรงที่พวกของตกแต่งกับเฟอร์นิเจอร์จะเป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็ติดยังยังไม่เจอเลยคือ คือมันหานานมากนะ อันนี้ตัดมาแล้วนะ คือเราอะจำได้ว่ามันมีนะ แต่จำไม่ได้ว่าติดอยู่ตรงไหนนะคะ คือหาไม่เจอเราเลยได้อันนั้นมาแทน แล้วก็ตรงนี้คืออยากได้ม่านแบบบ้านไม้ๆนะ แต่อย่างที่บอกด้วยความรู้สึกที่ว่ามันจะดูเลี่ยนเกินไปนะคะ มินก็เลยเลือกใช้ม่านแบบนี้ แล้วก็เป็นสีอ่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเข้ากับบ้านหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ตรงที่ติดหน้าต่างบานใหญ่เนี่ยจะเป็นโซนแสงเข้า ซึ่งมันสวยมาก ตอนเช้าคือสวยแสงส่องสวยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นจุดแคบใช่ไหมมินก็เลยเพิ่มหน้าต่างอีกบานหนึ่งไปตรงหัวเตียงนะคะ แล้วก็วางโต๊ะสีขาว แล้วก็ตรงนี้ มินเลือกที่จะไม่กันด้วยผนังนะคะ แต่เลือกที่กันด้วยด้วยระแนงรู้สึกส่วนตัวเนี่ยด้วยความที่ห้องมันเล็กใช่ไหมคะ ถ้ากันด้วยผนังเนี่ยมันจะทำให้ห้องดูเล็กและอึดอัดนะ ก็เลยกันด้วยระแนง แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ มีทีวีสองเครื่องนะ <laughs> ไม่ธรรมดาอยากจะขึ้นมานอน
อยาก
อยากจะดูทีวีก็ขึ้นมาเลยค่ะ ห้องนอนมีทีวีนะคะ อยู่ปลายเตียงเลยค่ะ กลับมากันต่อโซนที่กั้นระแนงไว้นะคะ มินกะว่าจะทำเป็นโซนแต่งตัว ห้องแต่งตัวเล็กๆนะ เรียกว่าห้อง มันก็โซนแต่งตัวนั่นแหละ แล้วก็มินตั้งใจที่จะวางตู้แบบนั้นนะคะ คือตู้เนี่ย ให้วางเอียงนะ แล้วก็นี่ มินเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันมีพื้นที่ใช่ไหม เราก็อยากจะวางตุ๊กตาเข้าไปในหัวในหัวเลยนะ อยากวางตุ๊กตามาก แล้วก็นี่จะเป็นตู้เข้าเซตกับ เอ่อตู้เสื้อผ้านะคะ กลับมาที่ตุ๊กตาต่อ ตุ๊กตาเนี่ยมินเลือกเป็นหมีแพนด้านะหมีแพนด้ารู้สึกว่ามันตัดกับสีเหลืองนะคะ ก็เลยเลือกหมีแพนด้ามา แล้วก็จะมีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งด้วยนะ อ่านี่หน้าต่าง แล้วก็ยังไม่ลืมติดม่านไม้ ห้องนี้ก็จะติดหน้าต่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระจกเพื่อเพิ่มให้ห้องมันดูเนี่ยดูกว้างนะคะ แล้วก็ห้องไม่อึดอัดนะคะ ไฟมินชอบตัวนี้มากเพราะมันเป็นสีส้ม แสงไฟมันโทนส้มโซนส้มโซนโทนส้ม และนี่เพิ่มยูนิคอร์นสีฟ้า แล้วมีแพนด้าสีนั้นคืออะไร อันนี้กรอบรูปอันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็เอามาใส่เหมือนกัน โซนตรงนี้เนี่ยมินกะจะทำเป็นพื้นที่ไว้นั่งจิบกาแฟรู้สึกว่าพื้นที่เนี่ยมันแคบไปก็เลยเปลี่ยนมาทำพื้นที่ทำกิจกรรมแทนนะคะ
ว่า
ชั้นสองแบบนี้พื้นที่เห็นวิวรอบๆแบบนี้ กิจกรรมที่ว่าคือวาดรูปนะคะ รู้สึกว่าพื้นที่มันเหมาะกับกิจกรรมวาดรูปนะคะ เราสามารถจะวาดอะไรก็ได้เห็นอะไรวาดไปเลยค่ะ แล้วก็เติมพื้นที่ด้วยการใส่สีเขียวเข้าไปนะคะ เป็นกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ปรับสีให้มันดูสดใส แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะวางเป็นพวก เสาที่มีกระถางต้นไม้นะ มินว่าตรงนั้นนะกำลังเหมาะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะใส่เป็นพุ่มดอกไม้พุ่มกลมๆนะคะ วางล้อมรอบเข้าไปนะ มันกำลังดูดีแล้วก็รั้ว มินว่ารั้วแบบนี้เหมาะกับบ้านแบบนี้นะคะ คือมันดูไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่นะ แล้วดูเหมือนเป็นมันเป็นไม้ใช่ไหมเออ มันก็จะเข้ากันนะคะ แล้วก็ทางเดินเลือกใช้พื้น paint นะคะ แล้วก็เป็นลายกรวดนะ มินว่ากำลังโอเคเลย แต่ว่า paint หลายชั้นหน่อยนะ เพราะว่าอยากให้มันดูมี layer นะคะ สีไล่ต่างกันอะไรนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่หลังบ้านนะคะ ซึ่งมินว่าตรงนี้กำลังเหมาะ เหมาะพอดีเลยนะคะ แล้วก็ย่อหน่อยคือมินอยากจะสร้างอันนี้ สร้างเป็นน้ำตกนะคะ สร้างเป็นน้ำพุลงสระว่ายน้ำนะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้าง เพราะว่าเราไม่สามารถกดรัวได้ เพราะถ้ากดรัวนั่นมันจะบินนะคะ บินหมายความว่าอะไร ในความหมายของมินคือเมาส์มันจะหันเข้าไป เออ มันจะหันอัตโนมัตินะคะ คือเราแบบลูกศรมันอยู่อีกด้านหนึ่งใช่ไหม แล้วกดรัวมันจะหันไปอีกด้านหนึ่ง มินเรียกว่ามันบินนั่นแหละ เออ ศัพท์ของมินนะคะ จะวางหินเพื่อกลบความปั่นป่วนของน้ำพุนะคะ ความยากของมันคือนอกจากจะไม่ให้เจ้าตัวหัวน้ำพุบินแล้วเนี่ย หินก็ต้องอย่าเกินผนังค่ะ ไม่งั้นอยู่ๆหินจะโผล่มาที่ผนัง มันก็จะแปลกๆนะคะ ตรงนี้ก็จะระวังนิดนึงนะ แล้วก็เอาพุ่มใบเฟิร์นเนี่ยมากลบด้านในส่วนที่ไปไม่ถึงนะคะ นี้เราจะวางแพลตฟอร์มไว้นะคะ มันจะเป็นโซน grill นะคะ มันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ ถ้าดูตามแปลงบ้านนะโซนปิ้งย่างอยู่หลังห้องน้ำนะ แต่มินว่าตรงนี้กำลังเหมาะ มินเห็นบ้านข้างๆอ่ะ เออ ของที่ อี เอ เขาสร้างไว้นะคะ คือมันเป็นพื้นต่างระดับใช่ไหม แล้วก็มีลงมาก็จะเจอสระว่ายน้ำ มินก็ล้อจากบ้านข้างๆมานะคะ มินว่ามันแบบมันดูมี texture มันดูดีนะคะ ก็เลยเอามาโดยที่เราไม่ได้สนใจนะคะว่าข้างๆโซนนั้นมันจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ถ้าสังเกตนะคะ ตั้งแต่ในบ้าน ตั้งแต่ห้องครัวยันมาโซนนี้ ต้นไม้เยอะนะคะ ต้นไม้เยอะมากบ้านหลังนี้ แล้วก็พื้น พื้นเราใช้เป็นของตัวของใหม่นะคะ ที่ได้จากการปลดล็อกนะ แล้วก็เป็นสีต้นของมัน สีสวย มันชมไม่จุด ชมไม่หยุด สีสวยมาก ลายก็สวย โซนนี้โซน grill ใช่ไหม เราก็เพิ่มอุปกรณ์พวกกวาดบ้านนะคะ ไว้ด้านนอก แล้วก็อันนี้เห็นไหมต้นเจลลี่ มันเรียกมันว่าต้นเจลลี่นะคะ ที่ได้มาจาก holiday นะ มินจำได้ว่าเมื่อก่อนที่มันจะอัปเดตเนี่ย มันมีสีทั้งหมดสี่สี หนึ่งในนั้นคือมีสีแดงและสีเหลือง แต่ตอนนี้มันเหลือสีขาวกับสีฟ้า ใช่ไหม ทุกคน ถ้าใช่บอกด้วยนะว่ามันอัปเดตเปลี่ยนสีใหม่ให้เหลือแค่สองสี คือสีน้ำเงินและสีขาวอ่ะ มินไม่แน่ใจนะ แต่มินว่ามินใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มินว่าเขาน่าจะอัปเดตลดสีนะคะ หลังนี้นอกจากจะมีกิจกรรมวาดรูปแล้วเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมทำสวนนะคะ ต้องมีแหละ ทำสวนเนี่ย ไม่ได้ต้องมี มีเลยแหละ มันมีทุกบ้านนะคะที่มินสร้างแล้วก็ตรงนี้นะ มินจะเปลี่ยนน้ำที่สระว่ายน้ำแบบน้ำที่สระว่ายน้ำเนี่ยที่ยังไม่ได้ถูกทำความสะอาดนะคะ
เป็น
ก็จะมีใบไม้ใช่ไหมแล้วก็เอาต้นไม้ต้นใหญ่มาวางนะคะ โดยที่ไม่สนใจว่าใบเนี่ยมันจะเหมือนกับใบที่หล่นลงไปในสระว่ายน้ำหรือเปล่า มินมันแบบ มินว่ามันแบบ คือมันดูน่ารักอะ น่ารักอีกแล้ว ใช้คำน่ารักที่เปลืองมาก คิดอะไรไม่ออกบอกว่าน่ารักไปก่อนนะคะ แล้วก็พื้น เพ้นท์หลายสีมาก คืออยากให้มีแบบความจากใกล้จากเข้มไปอ่อนนะคะ แล้วก็เน้นเป็นกรวดนะ
ตรงนี้เนี่ยมินใส่เป็นพุ่มไม้นะคะ พุ่มไม้สองพุ่มนะ แล้วก็มีต้นไม้นิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความร่มรื่นให้กับห้องครัวนะ
สวยเลยมองจากวิวห้องครัวไป อันนี้ชมตัวเองละหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นดอกไม้นะคะ ใส่ข้างหน้าไว้หลายสีเลยนะ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเข้ากับบ้านหรือไม่นะ ด้านหลังเนี่ยน้ำพุค่ะ ขาดไม่ได้เลยน้ำพุ
ตัวแปลงบ้านเนี่ยขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ถ้าเทียบกับตัวบ้านนะ มินก็เลยใช้รั้วกั้นนะคะ แบ่งเขตเอาไว้นะ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมด้านนอกนะ ส่วนนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะบ้านหลังนี้
ก็สวนเนี่ยก็จัดนานเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าเป็นคนที่จัดสวนไม่เก่งเลย เห็นอะไรยัดเข้าไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะติดไฟตอนกลางคืนนะ ไฟตัวนี้มินชอบ คือถ้ามันอยู่ตามที่มืดเนี่ย มันจะสว่างนะคะ แต่ถ้าเราไว้กลางแจ้งโล่งๆเนี่ย มันจะไม่สว่างนะ แล้วก็ติดตามพวกเพดานนะคะ และนี่ความหาทำอยากรู้ว่ามันอยู่ในน้ำจะสว่างไหม ผลคือไม่สว่างนะคะ แล้วก็โซนทำสวน เราจะติดเป็นตัวแท่งไฟไว้นะคะ นี่แล้วก็เพ้นสีเราเลือกเป็นดอกไม้สีเหลืองนะ เฟอร์นิเจอร์หลังนี้สีเหลืองก็จะเยอะนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แบบ ดูจากหลายๆที่นะ เล็บจากหลายๆที่รวมกันก็เลยเกิดบ้านหลังนี้นะคะ เป็นไง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย